อืมโดนแล้วครับโดนแล้วครับ อืมโดนเลยครับโดนเลยครับ โดนเลยครับ อืมโดนอีกตัวเลยครับ แต้มที่สี่ อืมโดนอีกตัวเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ อ่าครับครับสวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็คือผมจะพามาตกปลาตกสปิ๋วนะครับมากับเป็นไม้เดิมนะครับไม้นานิบงรีสอร์ทยะลานะครับ ก็พอดีผมก็หยุดไปกันหลายวันเลยนะครับไม่ได้ข้าวมานะครับ หลังจากอ่าจากที่ว่าข้าวมาตกกับไส้เดือนวันก่อนนะครับก็เหยื่ออ่า อ่าโครบอาณาจักรนะครับหรือเหยื่อไส้เดือนนะครับเหยื่อเด็ดนะครับก็วันนั้นก็ได้ไปหลายตัวนะครับปลานิลนะครับใส่สวยๆครับ ก็หยุดไปก็ประมาณ สามสี่ วันนะครับไม่ได้ข่าวมานะครับก็วันนี้ก็ลงอ่าข้าวมาตกมาซ้ำกันเล่ลาว นะครับ ว่าจะมานไม้นะครับวันนี้ครับก็เหยื่อที่ว่าตกวันนี้ก็คือ ไส้เดือนเหมือนเดิมนะครับ จะเกี่ยวไส้เดือนนะครับไส้เดือนแดงที่ตาเบ็ดนะครับ แต่เหยื่อนี้นะครับตามใจไม้ไหนนะครับกินเพ่นะครับไส้เดือนนะครับถ้าว่าไม่กินเลยก็คือ <laughs> ต้องกลับได้เลยนะครับกับไส้เดือนนะครับแต่ว่ามันไม่กินนะครับ นะครับก็ลงมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวหลาไม้นะครับมาดีนะครับแต่ตัวนี้ก็ผมก็ ลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับก็มาถึงไม้อะไรลงเบ็ดก็ตัวนี้ก็ประมาณอ่าสิบโมงพอดี นะครับแต่ว่าอากาศวันนี้ก็คือมันจะครึมกว่าครึมฝนนะครับแดดไม่ค่อยออกครับ กันหน้าไม้นี้ก็คือแดงมากเลยนะครับแดงเหมือนชาเย็นเลยนะครับจะจะกินไม้นะครับวันนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันครับ ก็วันนี้ก็ถ้าว่าผมไม่ติดธุระอะไรก็เหมือนเดิมนะครับกับประมาณสามชั่วโมงนะครับวางนะครับนะครับลุ้นกันเลยครับ ก็จะได้ปลาโพกแกงไม้นะครับวันนี้ครับรอลุ้นกันนะ ครับผมก็จะเกี่ยวสลับกันไปนะครับก็คือจะตกไส้เดือนด้วยนะครับนั่นก็ห่อด้วยเหยื่ออ่าหมักควิดผสมกับขนมปังของลุงโอด้วยนะนะครับเพราะว่าเหยื่ออ่านี่เหยื่อหมักควิดกับขนมปังของลุงโอนะครับคือผมพามาตลอดนะครับไม่เคยทิ้งเลยนะครับเหยื่อนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวแบบอ่าหยัดทรายเหมือนกับเกี่ยวกุ้งสดนะครับแต่ว่าก็คือไส้เดือนนะครับก็สลับกันไปนะครับเหมือนกับว่าเราปล่อยไปในตัว หมดขั้นมากนะครับไม้นี้นะ ครับผมก็ลงเบ็ดไปก็ประมาณห้านาทีแล้วนะครับยังไม่มีอาการนะครับยังเงียบครับ อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายอ่าบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้เข้ามากันหลายวันเลยนะครับคันที่ผมจ่ายตกก็คือคันเดิมนะครับคันของอาชิโน่นะครับโกสปาตันนะครับ ยาวกับแปดฟุตนะครับ เวทกับแปดสิบหกนะครับคันนี้นะครับจ่ายประจำเลยนะครับ กับบรรยากาศนะครับ นั่งใต้ต้นไม้นะครับที่เดิม ไม้นะ
ตื่นนอนตีสามตีสี่ วันนี้เราจะไปตกปลา
นี่ก็กระชังเขาเลี้ยงปลานะครับแต่ว่าตัวนี้คือเขาไม่เลี้ยงเลยนะครับ
เมื่อวานบอกผอบอว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโดดเราพร้อมลุย ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่ ช่อนชะโดกระสูบไซดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป
ครับ ก็มาลุ้นกันนะ จะได้มานะครับวันนี้นะ
ขับรถลัดลอตามคลองกับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน บอกบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่น
เริ่มมีอาการนะครับ
เพราะเรานั้นชอบการตกปลา
มีปลาข้าวมาเล่นอยู่
ตกปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา
นะครับก็ตอนนี้ก็เวลาครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ ก็ ยังเงียบนะครับกระตุนก็มีขยับเบาๆนะครับแต่ว่าไม่ยอม อ่า กินสักที่นะครับแต่ว่าก็มีเม็ดมีฟองอากาศขึ้นอยู่นะ แต่เดี๋ยวลองเอาเหยื่อขึ้นมาดูนะ เปลี่ยนเหยื่อกันอีกรอบนะครับ เหยื่อก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับไส้เดือนนะ แต่เดี๋ยวผมจะห่อ
ตื่นนอนตีสามตีสี่
หมักพริกสัก สัก
วันนี้เราจะไปตกปลา
ตานะครับ
เมื่อวานบอกขอบอกว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้
อ๋อหมักควิดนะครับ
เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโดดเราพร้อมลุย ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่
งานนี้ครับ
ช่อนชะโดกระสูบใสดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป ขับรถลัดเลาะตามคลองกับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน บอกบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่น เพราะเรานั้นชอบการตกปลา
ก็ไม้ธรรมชาติก็แบบนี้นะครับเราไม่ได้ข้าวมาหลายๆวันนะครับไม่ได้โอยด้วยนะ
ปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา
แต่ถ้าว่าข้าวมาตกต่อเนื่องนี่ ปลามันก็จะข้าวมาอยู่อ่าที่ที่ว่าเราข้าวมาทุกวันนะครับ
เพราะเรานั้นชอบตกปลา
แต่นี่คือหยุดไปสามสี่วันนะครับไม่ได้ข้าวมานะ นะครับลุ้นกันต่อนะ มาลุ้นกันนะครับมีปลาข้าวมาเล่นอยู่นะ ลุ้นกันครับ ข้าวมาเล่นอยู่นะ อืมได้ครับว้าวนะครับ กันหนึ่งเจอโมงผ่านไปพอดีนะ เพิ่งได้วัดที่เลกนะ กะเฮลลาวนะ วันนี้จะได้ปลาแกงไม้นะต้องลุ้นกันนะ ก็ยังมีเวลานะครับ อันนี้กันหนังมาหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ก็ได้วัดเมื่อกี้นะครับที่เดียวนะ ก็เฮลซะลาวนะ อืมโดนไอ้ยาเลยครับลุดซะลาวนะครับ โอ้โหเสียดายครับ ซามือเลยนะครับอืมพลอยเลยครับ อืม อ่ะเอาไหมนะครับเมื่อกี้ลุดนะ มันตรงได้นะครับวันนี้ครับ จะมากหรือว่าน้อยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่ามันนั่งผักโพนนะ กันอยู่แล้วนะครับมาลุ้นกันนะครับ อืมโดนแล้วครับปลามันตัวเล็กนะ ลอยขึ้นมาเลยครับ ปลานิลนะ นะครับ อวนตุ๊บเลยนะ อ่ะครับลุ้นกันต่อนะ มาเลยนะครับปลาหมานเต็มเลก กันหนังมากก็เจียมโมงกว่าเลยนะ อืมโดนแล้วครับโดนแล้วครับ แต้มที่สองนะ ครับแต้มที่สอง ตอนนี้ก็มาสองแต้มเลยนะครับ กันนั่งมากก็เกือบสองชั่วโมงเลยนะครับเพิ่งได้มาสองแต้มนะ แต่ว่าวันนี้อากาศมันคือไม่ร้อนนะครับ มืดมัวนะครับวันนี้นะอากาศนะ ไอ้ยาเลยครับว้าวนะครับ อืมโดนเลยครับโดนเลยครับ โดนเลยครับ ตัวสวยนะครับตัวนี้ครับ เต็มที่สามนะครับ อ้วนตุ๊บเลยนะครับตัวนี้ครับ อันนี้นะครับผมก็จะเกี่ยวสลับกันไปนะครับไส้เดือนด้วยนั่นก็โหมาควิดด้วยนะครับกับไส้เดือนทั้งสองตานะครับแต่ว่าโหมาควิดตาหนึ่ง ครับลุ้นกันต่อนะครับตัวนี้มาสามเต็มเลยนะ ก็คิดว่าจะเฮลซะเร็วนะวันนี้นะ โดดอยู่แล้วนะครับโดดอยู่แล้วนะ อืมดูที่ตัวเลยครับ เต็มดีสีนะครับ อืมลุดครับ อืม หลุนกันนะครับเล่นอยู่แล้วนะครับ อืมโดนอีกตัวแล้วครับ ตาเลยครับตาเลยครับ ปลานิ่นนะ ตัวสวยๆนะครับวันนี้ครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะสลับกันนะครับโหหมักควิดด้วยนะครับก็คือเดือนใส่เดือนอย่างเดียวด้วยนะสลับกันไปนะ มีปลามานมาสีเต็มเลยนะ ก็ไม่เฮวเลยนะครับ <laughs> ได้พอได้เก่งเลยนะครับวันนี้ ว้าว ไอ้ย่าเลยครับว้าวนะครับเสียดายครับ อืม อ่ะครับก็สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับก็ครบสามชั่วโมงแล้วนะครับนางมานะครับ ก็มาเล่ปลาวันนี้นะครับที่ว่าได้นะครับ ผลงานวันนี้นะครับ สีแต้มนะครับ ก็ได้สีเต็มนะครับ ก็วันนี้ก็คืออากาศมันก็ไม่ไม่ค่อยดีนะครับก็คือไม่แดดไม่ออกเลย นะครับก็มืดขวานะครับเอามืดมั่วฝนนะครับ แต่ว่าก็ยังได้ตัวนะครับก็ถือว่าได้พ่อได้แกงนะครับ วันนี้ครับ นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับนะครับก็เดี๋ยวก็ถ้าว่าว่างๆนะครับเดี๋ยวจะพามาตกกันเหล่านะครับไม้นี้นะครับเพราะว่าปลาก็ยังมีครับ แต่ว่าวันนี้นะครับนั่นแหละครับเหมือนที่ว่าผมว่านะครับก็คืออากาศมันอ่าไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าครึมฟ้าครึมฝนนะครับวันนี้นะครับ แดดไม่ออกนะครับนังโกน้ำมันก็ขุ่นแดง นะครับ ก็ ข่าวมา นานๆที่นะครับหวังจะได้ตัวนะครับปลานะครับ นะครับลากันก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม ก็คือว่าก็ยังได้กับข้าวนะปลานิลใส่สวยๆนะนี่ก็สักโลได้นะครับสีตัวนี้นะครับ พอได้โทษนะครับ